สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
อะ ข้าวเหนียวแค่ไหนมันก็รัดใจเธอไว้ไม่ได้อะ
นี่
เนี่ยหง่า
โอ้ยหิมร่วงว่ะ
ทำไม โอปาวับ
ฆ่ามันเลี้ยวมันอยู่ข้างนอก คิมไม่มีเกาะเลยวะ
ไม่ให้ตายด้วยให้ตายอย่างช้าๆด้วย
โหดเกินไปอะเปล่า
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำให้ทรมานตายอย่างช้า
<laughs> ซ้ำให้ละ
ๆโอ้เจ้าครีมมันก็เกิดไวสิ มันจะมาทวงแค้นเราได้เลย <laughs> ทวงแค้น
อืม โอเค ล้างแค้น
อืม
อืม วิ่งไปมาไม่เห็นใครสักคน
มันอยู่ข้างหน้าพี่เองน้อง มันยอกของไปแล้ว
ไป
เอ้าเอ้า
ครีมบนหัวพี่
อือฮึ เดี๋ยวรอไม่ดินไม่ดินระวังระวัง ใครโดนอ่ะโอ้พี่ชายเหรอ
ดุยแล้ว
อืม
ปาด
ยิงไม่เจ็บแล้วดีที่เมียรินสอน
ยาไม่มี
ไม่ใช่ใช่เหรอ
อ่าหนูวิ่งขึ้นไปซ้อนพี่ไม่ใช่
คิม
อ๋อเหรอ
<laughs>
โอ้คิมลาดพี่ว่ะ
โอ้ไม่อยู่ในสายตาเลยวะโอ้อะไรของเขาวะน่ะ
อายานี่อะ
คือถ้าเมลินมาคือโอ้ยดีที่เมลิน
อายา
ได้แล้วได้แล้วเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
สอนแต่พอคิมละ คิมลาดพี่ว่ะ
คิมแบ่งให้ได้อุ้ยมี7ลูกกับยานี่3ลูก เอาไหม
เอามา ขอบคุณค่ะ
มันมีฝั่งนู้น
เมดินวิ่งไม่ทันเพราะเมดิน งงทางอยู่
เขาชุบกัน ช่วยข้าด้ แล้วมานอนทำไมตรงนั้นอ่ะ อ้าวพี่สายได้คิวเฉยเลย
ไม่พี่ยิงคนละอัน
อ้าวเหรอเขาแล้วตัวเหรอ
พี่ยิงบอท
ที่มีแค่ตอนมันนอนอยู่อะ
เฮ้ยพี่แบบสั่งเสื้อไปใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยพอเขาส่งมาแล้วเขาแถมแบบเขาเรียกตัว test น้ำหอมให้อ่ะ
เฮ้ย
โคตรหอมอ่ะของ Dior เฮ้ยคิม
อ๋อเมลิน ไม่เป็นไรสบายใจได้
ดวงสองอ้าวเมลินหลุด
ใช่
มาแย้วอีอี
อืม
ลูกออกมาใครจะกล้าอุ้มถามจริง ไหนกันอุ้ยอุ้ยคิมคิมรถมันมา
<laughs>
รู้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 
มันจะมายอกหัวพี่ละ
อันเป็น
จะมายงมาแย้วอะไรเขาให้มึงอยู่ในเกมมึงออกไปอยู่ข้างนอกทำไม
เฮ้ย
หน้ากูแน่ยอกหัวกูแน่งั้นเนี่ย อุ้ยในบ้านในบ้านอุ้ยจะวิ่งออกไปข้างหลัง อุ้ยปิดประตูบ้านน้อง
หมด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 
Watch out!
ดึง
<laughs>
เป๋เป๋พี่ต้องแบก
โคตรมันเลยอะ
เอเชียงพี่ปืน
สงสารคิมที่ต้องแบกคนแบบมึงมึงก็เกินไปกูก็ยิงได้อยู่ <laughs>
อ๋อเมลินไปเม้นช่องพีเอ็มอ่ะ
ไปเรียกเอ็มมาเหรอ
แล้วใครมาวางยาอะไรนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อน
เมลินเกิดได้นะ
I'm recalling a teammate.
ยังไม่ตายแล้วตายเลยนะ
เกิดยังไง
นี่เรากำลังเรียก
เนี่ยเดี๋ยวคิมเรียก
Thanks.
อ่ะเหรอ
เกิดใหม่ใช่ใช่
อ๋อ โดดโดดยังไงเนาะที่นี่
เนี่ย เห็นไหมพอมี
รอรอรอเดี๋ยวมันจะโดดให้
สาวมาเพิ่มพอมีสาวๆมาเพิ่มในเกมคือแบบว่าพลังของ OR เขาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก50
ก็จะเก่งขึ้นเนี่ยฮะเป็นเท่าตัวครับ
เออ ตอนพี่ไม่เห็นเป็นงี้บ้างวะ
ฮะ
สงสัยเราต้องเลิกกันแล้วแหละงานเนี้ยโอ้ เศร้าว่ะทีพี่เล่นแบบมาเล่นด้วยไม่เห็นมีพลังเพิ่มอย่างนี้เลย
ก็มีโอ้โหพี่ไม่เห็นเองพี่ไม่เห็น
มันดี
พาแบบแห้งเอาแห้งเอาถามเมลินดิเนาะถ้าแบบยังไม่มีพี่เข้ามา
เอง โอ้พี่ไม่เห็นเองโอ้โหคิดแบบเล่นเต็มที่ตลอด
เออ โอ้โหร้องพี่ไม่เห็น ร้องเต็มที่นะ
นู่
เม่
เฮ้ยมันเกิดเกิดใหม่มันมี
มาเอานี่
ปืน
I got
ไม่มี
กับเกาะ
ใช่
ของไม่มีของมา
supplies.
แต่ว่าเราต้องมีอยู่มี
เอา
ปืนให้กระบอก
Marked an enemy's death crate.
หนึ่งแล้วก็ไปหาเอา อยากได้คูณ6อะมีไหมพี่ชาย
ไม่มีครับ
จำไว้เลย
เอา
ไม่มีก็จำเลย <laughs> อะไรอะ
ตีหัวสักบาทจะว่าไปไง
มีเหรียญเท่าไหร่
เหรียญอะไร
ขอเหรียญทองอะ
เหรียญไม่มีมีแต่ใจนะเอาไหม
เอามาหมดให้หมดเลยมาเอามาให้หมดเลยมา
เออฟังพี่ปืนแป๊บนึงนะ
ไปเรียกพี่ปืนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
รู้ขอเหรียญหน่อย
อ้อย อ้อยอ้อยเจ้านี่ เจ้าเห็นไหมมี airdrop นะ
เก็บมาแล้ว ก็มันได้ AW ไง
คำสองคำก็เอ็มไม่เห็นเรียกเอ็มเลยก็เอ็มไม่มาให้เรียกอะค่ะถ้าเอ็มมาบอกเลยไม่เรียกหรอกคางเลย
โอ้โห
คางชื่อเลยเออ
ทำไมย้ายเพจคะ
มาดิครับ
เพจเก่ามันมีปัญหาครับใช่
หนีเจ้าหนี้ หนีเจ้าหนี้
เพจใหม่มันติดแดงแก้ไม่หายครับให้เขาแก้ให้เขาก็ไม่แก้ให้
เพจเก่าดิ เพจเก่ามันติดแดงแก้ไม่หายไม่ใช่เพจใหม่
ก็เลยหนีเลย
คำสองคำก็คิมถ้าเอ็มมาบอกเลยคือคิมเนี่ยแค่เรียกชื่อแต่ถ้าเอ็มนี่คือค้างชื่อให้เลยบอกเลย
เฮ้ย
ไปเรียกมันมาบอกมันหาไอดีไก่มาเลย
เจอคนมา
เพราะว่าเราต้องแบกเมลีเลย เจอคนแล้วไงอะระดับ OR ไม่กลัวอยู่แล้ว
อันนี้คือเสียงรถเขาเหรอ
ระดับ OR ไม่กลัวใคร เก็บเหรียญให้เจ้าคิมแป๊บนึง
รอชุบเลยรอชุบเลย
ทำไม มันนอกวงเนอร์จะให้ชุบยังไง โอ้ย
แล้วมันก็ชุบกันทันอ่ะ
เมดินบอก พี่ปืนให้เอาอีกไอดีมา
อ่าพูดแล้วนะเออถ้าไอเอ็มมันกล้าหาไอดีไก่แล้วมาเล่นพร้อมเซตเนี้ยเซตไอดีไก่เนี่ยนะ บอกเลยทุกครั้งที่น็อกอ่ะไม่เรียกชื่อค้างชื่อให้เลย ว่าแต่มันมา
พี่ปืนถามว่าเราเมลินเล่นกับโออาร์ได้ยังไง
ก็บอกไงเพราะว่าพวกพี่ใช้ไอดีไก่มา แล้วเมลินก็ให้เขา add ไอ้นี่มาเลย add ไอดีเมลินมาเลยแล้วก็เมลินก็ จัดมา น้องผมไม่มีกลัวครับระดับนี้ว่าแต่น้องเขากล้ามาไหม ไปบอกเลยไปบอกเลย
คือฮามอย
โอ้โห
ใช่เล่นกับพวกฮามอย
โคตรเอา ช็อตนี้ รู้จักรัตนาไหมเจอรัตนาแล้วจะหนาว
ไม่รู้ว่าหนาวเป็นยังไงอะค่ะ หนาวมันเป็นยังไงหรอ
อยากลองหนาวไหม
รถมันสวยมากเลยอ่ะ
ถ้าหนาวแล้วต้องทำยังไงหรอ
โอ้ยไม่เรนต้องไปเห็นรถน็อตเห็นหรือยัง
ยังไม่ได้ไปดูน็อตเลย
น็อตมันเกเรอยู่ช่วงเนี้ย
มันมีรถสปอร์ตรถอะไรมาเยอะแยะเลยเพียบ
จะเอาอะไรไปดู ใช่ ไม่รู้จะเอาอะไรไปดูน็อตนะช่วงเนี้ยดีดีจ้าพี่คอนโดสวัสดีค่ะเจ้าหมูกรอบสัญญาแล้วนะเออมา
<laughs> เฮ้ยมีคนไปตอบให้แล้ว
อย่างใจนะพูดคำไหนคำนั้นน่ะเออ ครีมทางนี้มีสอง
Watch out!
จะเล่นจบแมตช์นี้ไหมเนี่ยต้องเตรียมมือถือไว้ปะเนี่ย
ทำไมอะ
ยังแบต
เออได้อยู่
แล้วสายชาร์จที่มันชาร์จเข้าวันนั้นน่ะหายไปไหน
แบต
เนี่ยก็อันนี้แหละ มันก็เป็นเหมือนเดิมอะเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
วันนี้คือชาร์จบ่เข้า
เป็นเหมือนเส้นของ Apple อีกแล้ว
แล้วเสียงมันตึงแบบคาดคาดหายหายๆนั่นน่ะ
เปลี่ยนเกมไอแพดเจ้าครีมมันพัง
เสียงคุยใช่ไหม เออมันพัง
มันทำตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดด
ไหนอะ
มันโดดแบบเปลี่ยนยอดไม้ยังยอดไม้เลยอะคิมแม่งอย่างเอาชอบว่ะทำบ้างดีกว่า
อู้ ก็ง่ายทำได้
เอาหายอด
ขอหน่อย
ขออะไรเหรอ
กระโดดได้อะ
เอ้า
ใยอะล่ะ
กล่องที่พี่มาร์คให้เมื่อกี้หนูไม่ได้กดเอาก่อน
<laughs> มากดเอายังไง
ไปเก็บที่กล่องอันนี้ไม่เก็บที่กล่องไอ้นี่ก็ได้หนู
ตรงระเบิดอะเมลินน่ามันน่าจะไอ้นี่ให้แล้วอะ
จิ้มมาร์คให้น้องหน่อย
เอ้ยรถรถรถ
คิมได้หมดไหมน่ะ
ไม่รู้โดดลงก่อนไหม
มีในบ้านหนึ่ง
บ้านไหน
ใช่ไหม
ก็หนึ่งอะ
ตายแล้วมั้ง
ไอ้ตรงรถตายเอ้ยน็อกอยู่
ดีจ้า
ตายแล้ว ยังน็อกอยู่นะ มันน่าจะชุบกันข้างบนอยู่นะพี่สาย
ดีครับ
บอทเฮ เอ้าเสาชุบมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยบ้านนี้มี
Watch out!
หมู่บ้านนี้มี
ได้แล้วได้ใยแมงมุมแล้ว
ทำไมยิงไม่โดนเลยวะเนี่ย พี่ชายเนี่ย
Watch out!
อืม
มีคนมาชุบกัน
โอ้ย
มาแล้ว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  ตืดตืดตืดตั้ง <laughs> ตาย เฮ้ยน่าจะรอเขาชุบเพื่อนก่อนเมื่อกี้
อืม
ไม่ก็ได้คิวเออลืม
จะได้คิวเยอะๆใช่ไหม มันมีการแผนด้วยเนาะ เอาจริงดิ
คิมลืมว่าโอ้น่าจะรอก่อนน่ะเสียดายวะ
ยิงหนักขนาดนี้
แต่ไม่เป็นไร
ปวดฉี่อ่ะ
เกมนี้ก็ยิงมันอยู่
น้องชอบมัน
อีหยะ
มันใช้ยังไงอะยาย
กดตรงนี่ไง
กดใช้เหมือนกดกระทะอะ
กดใช้เหมือนกดระเบิดอะมันจะมีสีแดงๆอยู่อันหนึ่ง
อ๋อมันทับกันกับปุ่ม
แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นระเบิดน่ะให้โยนทิ้งไปเลยมันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์
ต่อย
ใช่แล้ว
เก็บแค่ตัวยิงใยไว้ สัญญาแล้วนะมากันเถอะไปหาไอดีไก่มาเลยทุกครั้งที่ล้มบอกเลยไม่แค่เรียก
ไอ้แถวพี่ชายมันมีตัวน็อกอยู่ตัวหนึ่งอะไม่เห็นเหรอ
เนี่ยวิ่งวิ่งชนพอดีเลย
เดี๋ยวตัวสุดท้าย คิมน่าจะรอเมื่อกี้เสียดายมาก ลืมไป
คิม
ชุบเสร็จแล้วค่อยยิง
คิมคิมเสาข้างในมีคนเรียกลง
ฮะ
มีตัวลงในหมู่บ้านเนี่ย
Watch out!
เสาสุดท้ายมันยังใช้ได้เมื่อกี้เหมือนเขาเรียกใช้เสาสุดท้าย
แต่ว่าคนก็ไม่เพิ่มนะ
หรือพี่ตาฝาดปะ
เห็นคนบินเหรอ
ใช่ ได้ยินละ
โอ้ยเสียงคน
ในบ้านเหรอ
ลอย
เฮ้ย
บอทเนี่ยว่ะ
เย้
เอาไอดีหมูไปเล่นเปล่าให้เจ้าเอ็มอ่ะ
อืม
เออของหมูมี
<coughs>
skin ปืนเหรอ มี skin ปืนเปล่าดูคือวันหลังอ่ะจะไม่ใส่เสื้อดำขึ้น stream ละ มันเหมือนเด็กเล่นแป้งอ่ะเลอะเทอะมากเลย